นี่ไงเป็นคิดนะเขาไม่ได้ เอาตอนไหน
ปนปนปน
อันนี้ผมผมก็ทำแบบนี้ไว้แล้วก็แจ้งเตือน ถ้าดูสถิติฝน
อืม
ก็น่าจะเต็มกับว่าน้ำที่มันมีอยู่เนี่ยฝนมาปุ๊บก็ตกหรือว่าน้อยน้อยน้อยเนี่ยพอผมทำนี่ปุ๊บเนี่ยมันก็เห็นว่าเฮ้ย
อืม อืม
น้ำมันไปเย็นนักในปีนี้นะครับเนื่องจากน้ำส่วนใหญ่ของทั้งจังหวัดนะครับเราอาศัยปริมาณน้ำฝนเป็นหลัก ปกติแล้วจังหวัดพะเยานะครับจะมีฝนเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย มิลลิเมตร ปีณวันนี้ครับเราจะมีปริมาณน้ำฝนเพียงแปดร้อยกว่ามิลถือว่าน้อยกว่าเกณฑ์ปกติที่ฝนจังหวัดพะเยาจะมีอยู่ แล้วก็ประกอบกับในช่วงที่ผ่านมาครับเรามีปริมาณฝนเนี่ยเวลาฝนตกมาปุ๊บเนี่ยฝนจะตกลงมานอกพื้นที่ใต้อ่างเก็บน้ำทำให้น้ำในตอนเหนือของอ่างนะครับจะมีปริมาณค่อนข้างน้อยในภาพรวมตัวนี้ครับ โดยภาพรวมเฉลี่ยตัวนี้เนี่ยปริมาณน้ำเราจะเหลืออยู่เพียงแค่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ จากความจุทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบสองล้านก็คือว่าเรามีความจุเพียง สี่สิบหกล้านลูกบาศก์เมตรถือว่าน้อยมากครับปีนี้น้อยมากครับ
ครับผมในส่วนของสถานการณ์ของอ่า ปริมาณน้ำที่กว้านพะเยาตรงนี้แหละครับ
สำหรับกวานพะเยานะครับ ก่อนที่ ปี หกศูนย์หกหนึ่ง นะครับ เราจะมีความจุเพียง สามสิบสามจุดแปดสี่ ล้านลูกบาศก์เมตรแต่เมื่อจังหวัดพะเยาครับได้รับงบประมาณในเรื่องของการพัฒนากวานพะเยาอย่างยั่งยืนจากรัฐบาล เราก็ได้มาเพิ่มความจุของกวานตรงนี้ครับให้เป็นจาก สามสิบสามจุดแปดสี่ ล้านเป็น ห้าสิบห้าจุดหกห้า ล้านลูกบาศก์เมตรแต่ณวันนี้ครับก็เหมือนที่ผมได้นำเรียนว่าปริมาณฝนเนี่ยตกค่อนข้างที่จะน้อยกว่าเกณฑ์ปกติณวันนี้ครับน้ำในกวานพะเยาเนี่ยคงเหลือเพียง สามสิบสามจุดสี่ห้า ล้านลูกบาศก์เมตรก็เท่ากับว่าปริมาณน้ำเนี่ยมีเท่ากับที่เราเคยกักเก็บได้อยู่มาโดยตลอดคือ สามสิบสามจุดแปดสี่ ล้านลูกบาศก์เมตรก็ถือว่าถ้าเทียบกับความจุเดิมก็คือเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าคิดกับเทียบกับความจุใหม่ที่เราจะเก็บกักได้ครับตอนนี้มีอยู่แค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับก็ถือว่ามีน้ำอยู่ครึ่งหนึ่งของน้ำที่กวานพะเยาจะกักเก็บได้ครับ
ตรงนี้นะครับในเรื่องของสถานการณ์ภัยแล้งที่จะเกิดขึ้นนี่ครับเอ่อท่านมองเป็นยังไงบ้างครับ
ในส่วนของโครงการชลประทานพะเยานะครับ ก็มองว่าหากสถานการณ์น้ำที่มีอยู่ขณะนี้นะครับ ก็มีโอกาสที่จะเสี่ยงในเรื่องของเกิดความภัยแล้งในช่วงของเดือนมีนาเมษาที่ที่ที่จะถึงนี้ครับในปี หกสี่ เพราะฉะนั้นทางโครงการชลประทานพะเยาแล้วก็ทางกระทรวงเกษตรก็ดีนะครับ ก็ได้มีมาตรการในการแจ้งเตือนประชาสัมพันธ์ทำออกสื่อให้กับพี่น้องได้รับทราบว่าหลังจากที่พี่น้องช่วงนี้ครับก็คือเป็นช่วงเก็บเกี่ยวข้าวเก็บเกี่ยวผลผลิตนั้นเราก็ได้มีการแจ้งเตือนกันว่าหลังจากที่คุณเก็บเกี่ยวข้าวผลผลิตในวันนี้นะครับ ก็ขอความร่วมมือในการในปีนี้ครับก็คืออย่าเสี่ยงในเรื่องของการปลูกข้าวในช่วงฤดูแล้งและที่สำคัญที่สุดคือโดยเฉพาะตัวกวานพะเยานะครับ เน้นที่สุดก็คือว่าเราจะเก็บน้ำสำรองไว้สำหรับการอุปโภคบริโภค เพราะว่าทุกวันนี้ครับทางการประปาส่วนภูมิภาคต้องอาศัยน้ำกว้านในการผลิตประปาให้กับพี่น้องประชาชนอยู่ในเขตจังหวัดพะเยาอย่างน้อยสุดเดือนละประมาณไม่ต่ำกว่า เจ็ดแสน ลูกบาศก์เมตร เพราะฉะนั้นน้ำที่มีอยู่ประมาณ สามสิบสี่ ล้านนะครับก็จะมีเพียงพอไปถึงต้นฤดูฝนปีหน้าครับ ก็ถือว่าในเรื่องของการอุปโภคบริโภคไม่มีปัญหา แต่สำหรับในเรื่องของการเกษตรก็ต้องขอความร่วมมือครับ ให้งดในเรื่องของการทำการเกษตรในช่วงฤดูแล้งนี้ครับ
อืม แล้วก็อันแม่
เดี๋ยวพี่ขยับให้เลย เดี๋ยวเผื่อให้เลย
สิบ
ดำก้า
ห้า
ผมว่าเอ๊ะเอา
มกรา
กำลังใจ ไปก่อน